ก็กราบสวัสดีครับพี่ๆทุกคนครับคลิปนี้นะครับผมผมก็จะมานำเสนอพระของหลวงพ่อกวยนะครับแล้วก็จะจะมาพูดถึงเรื่องราวน่าประทับใจนะครับซึ่งมันเป็นอะไรที่เหลือเชื่อมากนะครับนะ นานๆผมจะเจอแบบนี้สักทีหนึ่งนะครับอ่ะนะครับก่อนอื่นเลยนะครับผมก็ขอแนะนำพระก่อนเนาะนะครับ อ่ะนี่นะครับพี่ๆแนะนำพระศิวลีนะครับนี่พิมพ์ฐานหมอนนะครับ องค์นี้นะครับพี่ผมเช่ามาเจ็ดร้อยบาทนะครับอันนี้พูดตามตรงเลยนะผมเช่ามาเจ็ดร้อยบาทนะครับพร้อมเลี่ยมใสนี่แหละนะครับผมเนี่ยตั้งใจเอามาปล่อยแปดร้อยบาทนะครับกำไรเนี่ย แปดร้อยบาทรวมส่งนะครับหากค่าส่งออกไปสี่สิบบาทผมก็จะเหลือเงินอยู่ที่หกสิบบาทกำไรผมได้หกสิบบาทนะนะครับถ้ามีพี่ๆส่วนถ้ามีพี่ๆท่านใดสนใจก็ติดต่อได้เลยนะครับสำหรับพระศิวลีองค์นี้นะครับนี่ผมเช่ามาเจ็ดร้อยผมขายแปดร้อยนะครับรวมส่งด้วยผมได้กำไรหกสิบบาทนะนะครับแต่ถ้าไม่มีพี่ๆท่านใดรับนะครับผมก็จะเอาไป <laughs> เอาไปเลี่ยมกรอบไม้เหมือนเดิมนะอัพราคาขึ้นนะครับนี่นะครับถ้าไม่มีใครรับผมก็จะแกะเลี่ยมใสออกนะครับแล้วก็จะมาเลี่ยมแบบนี้นะครับนี่ แบบนี้ก็สวยนะครับถ้าผมปล่อยก็ต้องปล่อยหลักพันขึ้นไปนะพี่ๆนะอาจจะพันสองพันสามประมาณนั้นนะครับเพราะว่าค่ากรอบแพงนะอ่ะมีถ้ามีพี่ๆท่านใดสนใจก็ติดต่อได้เลยนะครับผมเอาแปดร้อยรวมส่งนะครับสำหรับพระศิวลีรายการนี้นะครับเป็นเนื้อใบลานนะพี่ๆ นะครับออกวัดโคสิตารามนะครับปั๊มมือนะครับหลวงพ่อปั๊มเองนะองค์นี้นะครับ มันจะมีรอยบุบๆเบี้ยวๆอยู่ด้านหลังนะนะครับเดี๋ยวหาให้ดู อ่ะนี่นะครับนี่ นะครับ นี่ตามนี้เลยอันนี้นะครับเปิดไว้แปดร้อยบาทนะเผื่อมีพี่ๆท่านใดสนใจนะครับหรือจะให้ผมเลี่ยมกรอบแบบนี้ให้ด้วยก็ได้นะครับราคาก็จะเพิ่มขึ้นนะครับประมาณนั้นอ่ะนะครับ มาเข้าเรื่องกันนะครับ พี่ๆครับจำมานี่ได้ไหมนะครับ เนี่ยรูปหลวงพ่อกวยเนี่ยนะครับปีห้าแปดเนี่ยนะครับแล้วก็เป็นหลังมวลสารเนาะนะครับผมได้เอาขึ้นคอนะพี่ๆอุ้ย อ่ะ ผมได้เอาขึ้นคอนะครับวันแรกที่ผมเอาขึ้นคอเนี่ยนะครับ ผมขอพูดแบบนี้นะมันเป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะครับผมไม่ได้งมงายไม่ได้ชัก ชักจูงใครนะพี่ๆนะอันนี้เป็นประสบการณ์ที่ผมพบเจอนะพี่ๆอ่ะวันแรกนะครับที่ผมแขวนเนาะนะครับไปขายของตลาดนัดนี่แหละขายข้าวแกงนะครับก็รู้สึกว่าวันนั้นอ่ะขายดีขึ้นนะครับวันแรกนะผมผมรู้สึกว่าขายของดีขึ้นอ่าพอมาพอมาวันที่สองนะครับก็คือเมื่อวานนะครับเมื่อวานคือวันที่สองที่ผมแขวนองค์นี้ใช่ไหม นะครับซึ่งผมก็ เดี๋ยวนี้ค่อยเล่า นะครับแล้วก็คลิปก่อนหน้าเนี่ยที่ผมลงไปบอกว่ามีผู้ใหญ่ท่านหนึ่งเนี่ยเขาทักผมมาใช่ไหมเขาเขาอยากได้พระศิวลีเนื้อใบลานที่ผมลงคลิปไปก่อนหน้านี้นะครับ คลิปนั้นน่ะนะครับพี่เขาเนี่ย เขาอยากให้ผมหาสมเอ้ยไม่ใช่เขาอยากให้ผมหาพระศิวลีเนื้อใบลานให้นะครับขอแบบสวยๆอะไรประมาณเนี่ยนะครับผมก็บอกว่าโอเคได้ครับนะครับเดี๋ยวผมหาให้นะครับ อยู่ๆพี่เขาก็โอนตังมาให้ผม หนึ่งพันห้าร้อย บาททั้งๆที่ผมทั้งๆที่ผมยังไม่มีพระเลยนะผมยังไม่ได้เริ่มหาพระเลยพี่เขาโอนตังมาให้ผม หนึ่งพันห้าร้อย บาทผมก็ตกใจเว้ยอ่ะ แล้วก็เรื่องราวก็เป็นตามในคลิปที่ผมอธิบายไปนั่นแหละนะครับแล้วเรื่องต่อมาวันนี้นี่เองนะครับพูดแล้วขนลุกเลยพี่ๆนะครับก็คือพี่เขาเนี่ยอยากได้พระสมเด็จหลังศรีวลีนะครับเขาอยากได้สมเด็จหลังศรีวลีเป็นพิมพ์คะแนนนะครับนะผมก็บอกว่าได้ครับพี่เดี๋ยวผมหาให้เหมือนกันนะครับแล้วพี่เขาโอนตังมาให้ผมอีก หนึ่งพันห้าร้อย บาทนะครับโอ้โหแบบผมช็อกเลยเฮ้ย พี่ไว้ใจผมขนาดนั้นเลยเหรอเมื่อวานเนี่ยพี่โอนตังมาให้ผม หนึ่งพันห้าร้อย บาทผมยังไม่ได้เริ่มหาพระให้พี่เลยแต่พี่โอนตังมาให้ผมแล้วแล้ววันนี้เนี่ยพี่ อยากได้สมเด็จหลังศรีวลีพี่ก็โอนตังมาให้ผมอีกผมยังไม่ได้เริ่มหาพระให้พี่เลยนะครับ โอ้โหแสดงว่าพี่เขาเนี่ยโคตรไว้ใจผมเลยนะผมแบบตกใจเลย แล้วสิ่งที่ผมตกใจมากกว่านั้นนะครับ พี่เขาบอกว่า ถ้าไม่พอเนี่ยบอกได้แต่เขาโอนให้เพิ่มนะครับสมมติว่าถ้าพระสมเด็จเนี่ยราคา สองพัน สามพัน อะไรเงี้ยถ้าไม่พอเนี่ยเดี๋ยวเขาโอนเพิ่มให้นะครับอ่าผมก็เลยบอกว่าเดี๋ยวเอาแค่พันห้าก่อนครับพี่เดี๋ยวผมหาได้เดี๋ยวยังไงเดี๋ยวผมบอกอีกทีนะครับอ่าแล้วพี่เขาก็ยังบอกผมอีกว่า เออบวกกำไรไปได้เลยนะนะครับ แบบว่าพี่เขาอยากให้ผมได้กำไรไงนะครับอืมผมก็ในใจนะผมคิดว่าถ้าผมหาพระศิวลีได้ถ้าผมหาพระสมเด็จได้เนี่ยผมจะเอากำไรแค่องค์ละหนึ่งร้อยบาทนะครับอันนี้คือความคิดในใจของผมนะนะครับอยู่ๆพี่เขาโอนตังมาให้ผมเพิ่มอีกห้าร้อยบาท นะครับ โอนตังมาให้ผมเพิ่มอีกห้าร้อยบาทเขาบอกว่าเอาไปเป็นเขาบอกว่าให้กำไรห้าร้อยบาทผมตกใจเลย พระก็ยังไม่ไม่ได้เริ่มหานะครับมันเริ่มหาแล้วแหละแต่ว่ามันยังไม่ได้นะครับแล้วพี่เขาก็โอนตังมาให้ผม เพิ่มห้าร้อยบาทอันนี้เป็นกำไร โอ้โหผมแบบโอ้โหอะไรวะเนี่ยเกิดอะไรขึ้นวะเนี่ยแบบมันเกิดขึ้นไวมากผมช็อกเลย <laughs> ผมตื่นเต้นผมช็อกเลยอยู่ๆก็มีคนโอนตังมาให้โอนตังมาให้พระผมยังไม่ได้เห็นหน้าพระเลยนะครับแสดงว่าพี่เขาโคตรไว้ใจผมเลยนะนี่แหละพี่ๆผมแขวนพระองค์เนี่ยอันนี้เป็นแค่ความเชื่อนะพี่ๆสิ่งที่เกิดขึ้นกับผมเนี่ยผมแขวนพระองค์เนี่ยสองวันเนี่ย นะครับ โอ้โหผมอธิบายไม่ถูกเลยว่ะอ่ะแล้วแล้วต่อมานะครับ เนี่ยผมก็เลยเสนอพระองค์นี้ให้นะครับพระองค์นี้นะครับจะเป็นสมเด็จหลังศิวลีวัดราชนัดดานะครับนะมีมีบัตรรับประกันให้ด้วยนะครับ บัตรใบเนี่ยพระองค์นี้นะครับผมได้มาจากเฮียหนงกิ่งแก้วนะครับผมลงคลิปไปเนี่ยผมหวังว่าเฮียหนงก็น่าจะเห็นเหมือนกันนะเพราะว่าเป็นเพื่อนกันใน TikTok อยู่นะครับนะเนี่ยพระองค์เนี่ยผมเช่ามาจากเฮียหนงนะพร้อมบัตรรับประกันนะครับผมเช่ามาเป็นพระเปล่านะครับเป็นพระเปล่าๆนะผมเช่ามา สองพัน บาทเป๊ะๆนะครับผมเช่ามา สองพัน บาทนะครับแล้วต่อมานะครับแล้วเนี่ย ผมเอาไปเลี่ยมกรอบนะครับตอนนั้นอ่ะผมยังไม่ได้สนิทกับช่างเลี่ยมกรอบนะเขาคิดค่ากรอบผมห้าร้อยบาท เออเขาคิดค่ากรอบผมห้าร้อยบาทนะครับสรุปนะครับต้นทุนพระองค์นี้นะครับ เนี่ยทั้งหมดเลยสวยครบจบทีเดียวเนี่ยต้นทุนทั้งหมดคือ สองพันห้าร้อย บาทนะครับประมาณนั้น สองพันห้าร้อย บาทนะครับแล้วผมก็เสนอปล่อยให้พี่เขาถ้าพี่รับเนี่ยผมเอาแค่ ผมเอาแค่ สองพัน บาทนะครับผมเอาผมเอาแค่ สองพัน บาท นะพี่เขาก็บอกว่าโอเคพี่เขารับนะครับนะ ดูเหมือนว่าผมจะขาดทุน ดูเหมือนว่าผมจะขาดทุนห้าร้อยบาทใช่ไหมแต่จริงๆไม่ใช่นะครับผมบอกว่า สองพัน บาทอืมผมก็ผมชี้แจงพี่เข้าไปเลยว่าพี่ครับผมเช่ามา สองพัน ผมเอาไปเลี่ยมกรอบอีกห้าร้อยก็จะเป็น สองพันห้าร้อย แต่ผมให้พี่ สองพัน นะครับผมพูดกับพี่เขาอย่างนี้จริงๆนะนะครับสักพักหนึ่งพี่เขาก็โอนตังค์ให้ผมเพิ่มห้าร้อยบาททั้งๆที่ผมไม่ได้ร้องขอเลยนะนะครับ ทั้งทั้งทั้ง <laughs> ตื่นเต้นว่ะทั้งทั้งที่ผมไม่ได้ร้องขอเขาเลยนะครับผมลดราคาให้ด้วยผมเอาแค่ สองพัน บาทแต่พี่เขาโอนตังค์มาให้ผมเพิ่มอีกห้าร้อยบาทเออผมแบบโอ้โหพี่ทำไมพี่ถึงแบบไว้ใจผมขนาดนี้วะ <laughs> นะครับมันตื่นเต้นไงเพราะว่าปกติไม่ค่อยเจอคนโอนตังมาให้ก่อนแบบนี้ไงโอนตังมาให้ทั้งๆที่ยังไม่เห็นหน้าพระล่ะ นะครับมัน ก็ตื่นเต้นนะนะครับคลิปนี้นะครับผมก็จะมาแกะองค์นี้ไว้ให้พี่แกนะนะครับถอดออกจากคอเลยนะ นะครับ อันนี้แท้แน่นอนพร้อมบัตรรับประกันนะครับสวยครบจบทุกอย่างครับ นี่ อ่ะขออนุญาตแกะกรอบแป๊บหนึ่งนะครับแกะสร้อย ชึบอ่ะ ผมยังคิดอยู่เนี่ยวันวันที่ผมจะส่งพระให้พี่เขาเนี่ยผมจะแถมอะไรให้ดีวะนะครับเพราะว่าพี่เขาเนี่ย โอนให้ผมอย่างเดียวเลยนะครับผมก็ตั้งตัวไม่ทันนะอันนี้พูดตรงๆเลยคนอื่นเป็นยังไงไม่รู้นะแต่ผมแบบ เกรงใจมากเลยอะ อ่ะ นี่นะครับ นี่ คลาสสิกสวยๆเลยนะครับ นี่นะครับ นี่พร้อมบัตรรับประกันพระแท้อีกหนึ่งใบนะครับอันนี้ได้มาจากเฮียโหน่งกิ่งแก้วนะครับ อันนี้สายตรงหลวงพ่อกวยเลยนี่อันนี้ก็แกะออกให้พี่เขานะครับ อ่า นี่แกะออกจากคอผมเลยนะครับ ตอนแรกผมขาย สองพัน ใช่ไหมเออผมก็เลยคิดในใจว่าเฮ้ยไม่เป็นไรหรอกขาดทุนห้าร้อยไม่ไม่เป็นไรหรอกถือว่าซื้อใจกันถือว่า อันนี้กันอะในอนาคตอะเพราะว่าในในอนาคตอะพี่เขาก็คงอยากจะเช่าพระผมอยู่เหมือนเดิมมาแหละนะครับก็ไม่เป็นไรนะครับอยู่ๆพี่เขาก็โอนตังมาให้เพิ่มผมแบบโคตรประทับใจเลยนะครับอ่ะความโชคดียังไม่หมดครับพี่ๆสำหรับความโชคดีของผมเมื่อวันสองวันมานี้นะครับ นะครับผมแขวนพระวันแรกนะครับอันนี้ต้องใช้วิจารณญาณในการรับชมจริงๆนะพี่ๆแขวนวันแรกนะครับผมขายของดีใช่ไหมแขวนวันที่สองนะครับก็มีพี่ท่านนี้ทักมานะครับที่จะเอาพระศิวลีเนี่ยนะครับแล้วเขาก็โอนตังค์ให้ผมก่อนเนี่ยอันนี้คือความโชคดีครั้งที่สอง ความโชคดีครั้งที่สามพี่อ่ะมาไหนๆก็พูดพูดให้หมดเลยนะครับ ความโชคดีครั้งที่สามพี่จำพระชุดนี้ได้ไหมขออนุญาตซูมออกนะครับ อ่ะ พี่จำพระชุดนี้ได้ไหม อ่ะนี่นะครับ อ่ะดูอย่างนี้ดีกว่าเนาะ อ่ะ อันนี้รูปปีห้าแปดหลังมวลสารนะครับไม่ค่อยได้พบเจอใน TikTok ในวงการสักเท่าไหร่นะครับพี่ๆเพราะว่าสร้างน้อยด้วยนะครับมวลสารเก่าของหลวงพ่อกวยนะ นะครับพวกแหวกม่านอะไรประมาณนี้มวลมวลสารเก่านะครับลองไปฟังประวัติดูนะครับผมได้ทำคลิปประวัติสำหรับพระรุ่นนี้ไว้นะครับสำหรับหลวงพ่อกวยอ่ะพี่จำชุดนี้ได้ไหมผมเคยลงคลิปก่อนหน้านี้นะครับซึ่งชุดนี้นะครับผมบอกว่า หนึ่งพันห้าร้อย บาทรวมส่งนะครับขออนุญาตไม่ให้ต่อราคานะครับเพราะว่าผมได้กำไรประมาณร้อยกว่าบาทนะเพราะว่าผมรวมส่งให้ด้วยนะครับนี่ นะครับแล้วมีพี่ท่านหนึ่งนะครับเขาทัก TikTok ผมมาเขาบอกว่าผมปิดให้ครับ หนึ่งพันห้าร้อย บาทโอ้โหนี่คือความโชคดีครั้งที่สามของผมนะในรอบวันสองวันนี้ตั้งแต่แขวนพระองค์นี้นะครับนั่นแหละ นะครับเนี่ยมีคนมาขอปิด หนึ่งพันห้าร้อย บาททั้งหมดมันมีสิบสององค์นะพี่ๆทั้งหมดมีทั้งหมดมีสิบสององค์แต่วันที่ผมถ่ายคลิปอะผมนับได้สิบเอ็ดเออผมก็งงตัวเองเหมือนกันนะครับสรุปนะครับชุดนี้มีสิบสององค์ หนึ่งพันห้าร้อย บาทรวมส่งนะครับตอนนี้นะครับผมก็ได้ส่งรูปส่งคลิปไปให้พี่เขาแล้วนะครับพี่เขายังไม่ตอบผมนะผมก็ยังไม่รู้ว่าพี่เขาจะรับจริงหรือเปล่านะครับนะแต่ถ้าพี่เขารับจริงก็จะขอบคุณมากๆครับ หนึ่งพันห้าร้อย บาทพี่ไปต่อได้แน่นอนนะครับพี่ๆอ่ะใครมีมุมก็ไปต่อได้นะครับ นี่ นี่หมดนี่เลย หนึ่งพันห้าร้อย บาทพระแท้ทั้งหมดด้วยนะครับนะ อันนี้ก็อาจจะเป็นย้อนยุคหน่อยนะครับหลวงปู่สุวัตประคองมะขามเท่าอันนี้ก็จะเป็นพระอาจารย์ฟั่นอาจารโลนะครับนี่ล็อกเก็ตหลวงพ่อกวยปีหกแปดนะครับอันนี้รูปห้าแปดหลังมวลสารหายากนะครับติดจีวรของของหลวงพ่อด้วยนะครับอ่ะชุดนี้ หนึ่งพันห้าร้อย บาทนะความโชคดีครั้งที่สามของผมนะซึ่งแบบผมมานั่งคิดดูโอ้โห ผมผมอธิบายเป็นคำพูดไม่ไม่ถูกจริงๆพี่ๆนะครับอ่ะ <laughs> อธิบายเป็นคำพูดไม่ถูกจริงๆอ่ะนะครับ อ่ะสำหรับคลิปนี้ก็ประมาณนี้แล้วกันเนาะพี่ๆเนาะนะครับผม ก็กราบขอโทษขออภัยด้วยนะครับถ้าผมพูดโอ้อวดอะไรมากจนเกินไปนะครับพี่ต้องขอโทษด้วยนะครับนะอันนี้มันก็เป็นความเชื่อของผมนะครับแล้วก็ขอบคุณพี่ๆทุกคนนะครับที่มาเช่าวัตถุมงคลในช่องผมนะครับช่องผมก็เป็นช่องเล็กๆนะครับนานๆจะได้ นานๆจะได้ไลฟ์สดสักทีหนึ่งนะครับเพราะว่าใช้เวลาหาพระเยอะนะครับ นะทั้งพระหลักพระบ้านพระย่อยอะไรเงี้ยต้องใช้เวลานะครับเพราะว่าพระทุกวันนี้หายากมากนะครับผมไม่อยากเหมาพระมาเพราะว่า ก็อย่างที่ผมบอกเสมอว่าบางทีอ่ะมันมีพระเก๊เยอะเกินนะครับแล้วผมเอามาขายอย่างเงี้ยผมก็รู้สึกไม่ดีนะครับผมก็เลยเปลี่ยนจากเหมา เปลี่ยนจากเหมาพระบ้านเนี่ยมาเป็นแบบเช่าพระองค์องค์ที่ตัวเองชอบคัดพระมา ให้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 ได้มากที่สุดประมาณนั้นแหละนะครับคัดให้ดีที่สุดนะครับให้ให้มันมีเก๊น้อยที่สุดนะครับนะอันนี้ผมก็จะผมก็ฝึกฝนไปในตัวด้วยนะครับเรื่องความรู้เกี่ยวกับพระเครื่องนะครับอ่ะสำหรับคลิปนี้ก็ประมาณนี้นะครับพี่ๆก็ขอบคุณพี่ๆทุกคนนะครับที่ยังติดตามผมอยู่นะครับสนใจรายการไหนนะครับก็ติดต่อช่องจอห์นวิกพระเครื่องได้เลยนะครับพี่ก็ขอบคุณมากๆครับสวัสดีครับ